โนครับ
อันนี้ใช่เบอร์คุณเต้ยไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าพอดีว่าจะสอบถามอะค่ะว่าเราตอนนี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
มานั่งนั่งเล่นครับ
สะดวกคุยใช่ไหมคะ
สะดวกครับ
อยู่กับใครเอ่ย
อยู่กับเพื่อนครับ อยู่กับเพื่อนครับ
กับเพื่อนเหรอ
อยู่กับเพื่อนครับ ได้ครับ
ที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวติดต่อกันอีกทีนึงเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมโทรไปนะครับ
โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนมิรักชาว Newday ด้วยนะครับผมวันนี้พบผมเต้ยจากช่อง Newday อีกแล้วนะครับผมมาเข้าเรื่องเลยนะถ้าพ่อบ้านมาแต่ละทีทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามันจะขนาดไหนต้องแกล้งให้เด็กมันดูสักหน่อยว่าทำเป็น save รูปแฟนเก่าไว้เหรอคลิปที่แล้วเห็นไหมทุกคนบอกวันใหม่บอก save คุณอิน เดี๋ยวมาเจอของจริงหน่อยซิว่ามันจะเป็นยังไงวันใหม่ save รูปใช่ไหมผมนี่โทรเลยโทรหาแฟนเก่าเลยเออแต่ว่าไม่ใช่แฟนเก่าจริงนะ <laughs> เป็นรุ่นพี่นะครับเดี๋ยวผมจะโทรไปขอความช่วยเหลือจากเขานะครับอ่าว่าให้ช่วยหน่อยว่าปลอมเป็นแฟนเก่าเอ้ยไม่ใช่ปลอมเป็นแฟนเก่าดิปลอมเป็นแบบว่าอ่าเหมือนแบบเหมือนเขาติดต่อมาให้รีวิวสินค้าอะไรชนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวมาฟังกัน ฮัลโหลพี่แนน
จ๋า
มีอะไรให้ช่วยหน่อย
ไม่อะไรอ่ะ
ผมอยากแกล้งวันใหม่อ่ะช่วยช่วยปลอมเป็นคนแบบอ่าติดต่องานมาให้ผมหน่อยได้ไหม
ติดต่อยังไง
แบบสวัสดีค่ะใช่คุณเต้ยไหมคะแล้วติดต่อรีวิวอันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยแล้วแบบว่าก็ถามทำน้องแบบจีบผมอย่างเงี้ย
ได้ดีได้ได้ได้
เอาแบบจีบแบบค่อยๆจีบไปนะแบบไม่ต้องแบบลุกมากอะแบบค่อยๆจีบไปทีละหน่อยทีละหน่อยอย่างเงี้ย
ได้โอเค
สิบนาทีค่อยโทรมาพี่
โอเคเดี๋ยวให้พี่นันโทรไปใช่ไหม
ใช่ใช่โทรมาแบบแล้วเหมือนแบบติดต่อเลยนะเอาแบบให้วันใหม่มันหัวร้อนให้ได้นะ
โอเคได้เลยเดี๋ยวจัดการให้
อยาก อยากเลือดหัวออกอะ
<laughs> โอเคครับ
ครับขอบคุณมากพี่
ครับ
เป็นไงนี่พ่อบ้านมันต้องอย่างนี้พูดดังไม่ได้วันใหม่มันต่อกล่องรองเท้าอยู่ข้างในบ้านผมแอบมาเปิดนอกบ้านนะเนี่ยเดี๋ยวต้องหาจังหวะตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวผมจะทักพี่เข้าไปแล้วก็ส่งซิกแบบเอ้ยพี่โทรมาได้เลยนะอะไรอย่างงี้ไป let's go ทุกคนเห็นไหมวันใหม่ วันใหม่มันตั้งอ่า แกะรองเท้าอยู่ มันไม่สนใจอะไรเลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยนะ
อิน
ทั้งหมดกี่กล่อง
สิบห้า
หรอ
ไปไหนมา
นั่งอยู่ข้างหน้าไม่เห็นเหรอ
ว่าไปเซเว่นจะฝากซื้อของซะหน่อย
นั่งกับแมวอยู่กี่กล่องสิบห้ากล่องเหรอ
สิบห้ากล่อง
ได้กี่กล่อง
สิบห้า
เอาเหรอถามไปแล้วเหรอ
เป็นอะไรเนี่ย
ไม่สนใจพี่เลยเนาะ
ไงเป็นไงไงวะ
ต่อตั้งนานแล้วไม่เห็นได้สามสี่กล่องเนี่ย
ไม่ต่ออย่าบ่นได้ป่ะขอร้อง
เออ เออ
ไอ้อะไรก็ชอบ
อย่าบ่นนะ
เธอบ่นเขา
ห้ามบ่นพี่นะ
เตะ
เธอบ่นเขา
เตะ
วู้น่ารัก
แค่กล่องรองเท้าเลยนะ
เออ
นะครับ
อันนี้ใช่เบอร์คุณเต้ยไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าพอดีว่าจะสอบถามอะค่ะว่าขนมที่จะรีวิวให้อะค่ะจะสะดวกรับของวันไหนอะคะพอดีจะจะส่งให้ค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้ก็ได้นะครับถ้าจะส่งมา
ได้ค่ะอ่าแล้วคุณเต้ยจะรีวิวให้ทางไหนบ้างเอ่ย
ทุกช่องทางเลยครับเดี๋ยวทุกช่องทางเลย
ได้ค่ะแล้วเราคิดค่าเรทรีวิวเท่าไหร่เดี๋ยวส่งแชทมาให้หน่อยนะคะ
ได้ครับถ้าของอร่อยเดี๋ยวโปรโมทให้ฟรีเลยครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะ
<laughs>
<laughs> อ่าถ้าเกิดสมมติว่ารีวิวขนมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีสินค้าตัวอื่นไปให้รีวิวด้วยนะคะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับแต่ส่งมาได้ตลอดเลยครับ
ได้ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
มานั่งนั่งเล่นครับ
สะดวกคุยใช่ไหมคะ
สะดวกครับ
อยู่กับใครเอ่ย
อยู่กับเพื่อนครับอยู่กับเพื่อนครับ
อยู่กับเพื่อนเหรอ
อยู่กับเพื่อนครับ
ไม่ได้ออกไปไหนหรอคะหรือว่าช่วงนี้โควิดไม่ได้ออกไปไหน
ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับตอนนี้อยู่แต่ห้องอย่างเดียวเลยครับ
ทานข้าวหรือยังคะเนี่ย
ทานแล้วครับแล้วทานข้าวหรือยัง
ทานแล้วเหมือนกันค่ะ อยู่กับเพื่อนหลายคนไหมคะ
อยู่กันสองคนครับ
อ๋อแต่สะดวกคุยได้ใช่ไหมคะ
คุยได้ได้ครับไม่มีปัญหา
ไม่ได้ทำอะไรหรอคะเนี่ย
อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนครับไม่ได้ทำอะไรครับ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหัง
และสินค้าอีกตัวหนึ่งที่จะส่งมานี่คือสินค้าอะไรครับ
อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะส่งสินค้าอะไรไปเนาะเพราะว่าพอดีมีสินค้าอยู่สามอย่างอะค่ะแต่ว่าแต่แบบเดี๋ยวเลือกก่อนเนาะว่าจะให้รีวิวสินค้าตัวไหนดี
อืมได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาก็พูดเพราะกันด้วยกันอย่างนี้ก็อาจจะรีวิวให้ฟรีเลยก็ได้
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยน่ารักจังเลย
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเนาะว่าถ้าสมมติว่ารีวิววันนี้เสร็จแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวส่งไปอีกรอบนึง
โอเคครับเดี๋ยวยังไงจะติดต่อมาอีกทีนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ตลกเหรอมึงยิ้มตลกเหรอ
ไม่ได้ติดต่อเขาเขาติดต่องานเขาเปิดลำโพงให้เธอฟัง
แล้วเมื่อกี้เขาถามอะไรทำไมต้องกินคงกินข้าวอะไร
เอาเขาถามเขาก็เป็นห่วงสุขภาพนะว่าเออช่วงนี้ออกไปไหนมาไหมมันแบบอันตรายไงเขาก็เออ
แล้วเขาเอาเบอร์พี่มาจากไหน
ก็พี่คุยงานกันก่อนหน้านี้แล้วไงว่าเออว่าเขา
ไหนเอามาดูดิเอาแชทมาดูดิ
โอ้ยแค่คือคุยงานปกติ
เอาแชทมาดูดิคุยงานปกติอะไรแต่กินคงกินข้าวเสียงหวานขนาดนี้อะ
ก็เขาเป็นผู้หญิงหนูใช่เขาทำเสียงเข้มหรือบ้า
ไหนโทรศัพท์มาดูดิ
เอา
มึงคุยกันนอกเรื่องแน่ๆอ่ะพี่รู้อ่ะ
ไม่ไม่ ตอนหน้าหนูพี่จะกล้าถามเหรอ
จะ อ่ะแล้วเมื่อกี้มึงคุยแล้วเสียงหวานขนาดนั้นพี่เต้ยเอามาดู
เอ้ย
เอามาดู
มันจะพังโทรศัพท์
บอกแล้วให้เอามาดูได้
มันจะพัง
ได้
อะไรก็คุยงานอ่ะงานเข้ามาเราก็ต้องรับดิ
คุยงาน ถ้าเมื่อกี้ไม่มีเสียงหวานขนาดนั้นพี่เต้ยหนูไม่อะไรเลยแล้วเมื่อกี้บอกอะไรอยู่กับเพื่อนไม่พูดไปหรอกว่าอยู่กับวันใหม่ยังไงงานนี้ก็รีวิวสองคนอยู่แล้วปะเขาก็รู้ป่ะว่ามีแฟนแล้วอะ
เอ้า ไม่เขาจะให้พี่กินแล้วก็รีวิวอ่ะเทสส่วนตัว
แล้วทำไม แล้วทำไมมันพูดว่าอยู่กับแฟนนี้ไม่ได้หรอ อะไร
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าคุณเต้ยคะพอดีเมื่อกี้ยังยังไม่ได้บอกขนาดขนมไปอะค่ะพอดีสินค้าของทางร้านจะมีไซส์ S M L นะคะลูกค้าแล้วก็จะมีมีรสช็อกโกแลตแล้วก็รสอ่าไข่เค็มลาวาแล้วก็ฝอยทองลาวานะคะ
อือฮึ ได้ครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวจัดมาทุกรสเลยครับเพราะผมชอบกินอยู่แล้ว
ค่ะ จริงหรือเปล่าเอ่ย <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวส่งไปให้เยอะๆเลยถ้าชอบกินนะคะ
<laughs> อืมขอบคุณมากครับน่ารักนะเนี่ยแม่ค้าเนี่ย
มันมาอีกแล้ว
โอ้ยขอบคุณนะคะคนรีวิวก็น่ารัก
อ๋อขอบคุณครับ
ถ้าคนรีวิวไม่น่ารักแม่ค้าไม่กล้าติดต่อไปหรอกค่ะ
ครับ
อ่าแล้วสอบถามอีกนึงได้ไหมคะขอขอสอบถามนอกรอบเนาะ
ได้ครับ
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่บ้านเพื่อนครับตอนนี้
อ๋ออ๋อพักอยู่ที่ไหนคะเป็นคนที่ไหนเอ่ย
เป็นคนลพบุรีครับอันนี้แล้วอยู่ที่ไหนครับแม่ค้าเนี่ย
อยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋อกรุงเทพกับลพบุรีอยู่ไม่ไกลกันหรอก
ไกลเนาะแค่นิดเดียว
นิดเดียวครับ
แม่ค้าก็ไปได้คนรีวิวมาหาได้หรือเปล่า
อ๋อไปหาไปรับขนมอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ได้ค่ะ
อ๋อได้ครับแล้วถ้าถ้าไม่สะดวกส่งอ่าเดี๋ยวผมเข้าไปรับในกรุงเทพก็ได้เพราะว่าผมก็เข้ากรุงเทพบ่อยเหมือนกันครับ
ถ้ารอบนี้ที่โทรถามอะค่ะเพราะว่าถ้ารอบนี้ไม่สะดวกให้ส่งก็จะไปส่งให้ได้นะคะ
อืมได้ครับครับจะมาส่งด้วยตัวเองหรือจะส่งเคอรี่มา
เดี๋ยวถ้าถ้าสะดวกรับก็ก็ส่งเคอรี่ไปค่ะแต่ถ้าไม่สะดวกรับเดี๋ยวตัวเขาเองเดี๋ยวเขาไปส่งให้ที่ลพบุรีได้ค่ะ
อืมถ้าตอบว่าไม่สะดวกรับนี่จะมาส่งเองใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อ
ตอบสะดวกก็ได้นะ
ไม่ไม่น่าไม่น่าไม่สะดวกนะครับเพราะว่ามาน่าจะมาส่งเองได้ไหมฮะ
ถ้างั้นเป็นสะดวกเดี๋ยวพรุ่งนี้แนนไปส่งให้ที่ลพบุรีดีกว่าเนาะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไปแล้วเดี๋ยวแนนโทรหานะคะ
ได้ครับ
ที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวติดต่อกันอีกทีนึงเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมโทรไปนะครับผมมีธุระแป๊บนึงครับ
เออโอเคโอเคค่ะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับ
จะไม่อยู่จริงๆใช่ปะ
เอาเขาติดต่องานมาเธอจะเอาอะไรล่ะ
มันเกินไปแล้วพี่เต้ยถ้าหนูไปคุยกับผู้ชายคนอื่นแบบนั้นพี่จะทำไงอะ
พี่ก็คุยต่อหน้าหนูไหมพี่ไม่ได้ปิดบังหนู
แต่ว่าคำพูดพี่มันไม่มีให้เกียรติหนูเลยไง
ไม่มันก็คือแบบเออพูดแบบว่าเขาอุตส่าห์ส่งขนมมาให้เรากินไง
นี่คือถ้าไม่เห็นเป็นลูกค้านี่คือจะว่าจะด่าตรงนี้เลยนะ
จะด่าทำไมอ่ะ
ก็ดูพี่คุยกันดิ มันมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่นอนอ่ะเอาโทรศัพท์มาดู
ไม่มีแหละ ไม่
จะเอาอย่างนี้ใช่ปะ
ก็อะไรล่ะเธอจะมาดุเพื่ออะไรล่ะเขาติดต่องานมาเขาก็ไม่ได้แบบ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวขอโทษเถอะสมองมีปัญหาเพราะว่าเมื่อกี้คุยกันแบบไม่ใช่ลูกค้ากับคนจ้างอะ
ก็ไม่รู้แต่คือพี่อ่ะพี่ตัดใจพี่อ่ะคือคิดแบบว่าเออเขาเป็นลูกค้าแล้วก็ต้องคุยดีๆลูกค้าไง
รู้ว่าคุยดีแต่ว่าน่ารักจังเลยนู่นนี่นั่นมันต้องขนาดนั้นหรอแอบคุยกันมาถามจริง
มันจะแอบคุยยังไงหลักฐานก็ไม่มีแชทก็คุยแต่เรื่องเรื่องงานเขาส่งรูปขนมให้ดูเออเขาเห็นว่า
งั้นก็เอามาดู
มันก็น่ากินก็เลย
งั้นก็เอามาดู
เดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนดี
ทำไมต้องรอจบงานมึงก็ลบแชทได้ดิ
ไม่ลบหรอกเธออย่ามาเจ้าอารมณ์ว่ะเฮ้ย
โอ้เดี๋ยวนี้ กลายเป็นคนเจ้าลมไปเลยอย่างนี้จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรเนี่ยพี่คุยงานเอออยากได้งานบ้าถามจริง อะไรก็ไม่รู้มัน วุ่นวายอะไร จะไปไหน งานก็คืองานให้รู้เรื่องมึงดี เฉลยเลยเฉลยเลยทุกคนทำไม โอ้ย มาคุยให้รู้เรื่องเนี่ยเขาโทรมาแล้วเนี่ยมาฮัลโหลพี่ครับ
ฮัลโหล
เออ พี่พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแนนค่ะ
อืมชื่อแนน รักรักเต้ยไหมครับ
รักค่ะ
หยอกพี่แนนพี่แนนรู้จักพี่แนนไหมพี่แนนอะจำได้ไหม
หวานไหวพี่แนน
พี่แนนพี่ พี่แนนพี่เคนอะนู่น พี่แนน
ค่ะหาเรื่องให้พี่โดนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โดนไม่โดน
วันใหม่มาทุบพี่แนนนะ
พี่แนนพี่เคนไง
ก็ยังว่าทำไมขนมมันคุ้นๆพี่เตย
เขาก็เป็นพี่พี่พี่ต้องคุยดีๆไหม
เว้ย
พี่แนนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปหานะครับคืนนี้
โอเคค่ะได้
<laughs> หยอกหยอก
เสียงพี่แนนไม่ใช่เสียงพี่แนนเลยเมื่อกี้
พี่แนนมีสองเสียง
มีก็ โอเคพี่แนนขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับเป็นไง
อุ้ยเธอ เราจะเดินไปเซเว่นอยู่แล้ว
เดินไปเซเว่นไงไปดีฝากซื้อของด้วย
โอ้ยเธอ เจ็บใจอ่ะ
ใจ
มึงไม่เคยตบกูเลยนะเว้ย โอ้โห
มาดิมาดิ
มาดิ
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 โอ้ยเจ็บอ่ะโอ้ยเจ็บอ่ะ อุ้ยเธอไปเตรียมมันตอนไหน
ก็ตอนเธอมัวจะตอบกล่องอันเนี้ยพี่ก็เลยแบบว่าโทรไปหาพี่แนนแค่นี้
กูก็พยายามนั่งต่อก่อน
เอออันนี้ดีนะพี่ยังแบบว่าไม่ไม่เอาเรื่องแฟนเก่ามาเล่นอ่ะพี่เอาเรื่องแบบว่าลูกค้าติดต่องาน
ไหนบอกว่าไม่แค้นไง
ไม่ได้แค้น
ไหนบอกว่าไม่โกรธไง
ไม่เกิด
ไหนบอกว่าดีกัน แล้วไง
ดีกันแล้วไง
เออ
ก็หลังจากคืนนั้นก็ดีกันแล้วไง <laughs> ร้านที่พี่แนนติดต่อมาขนมเปี๊ยะร้านเนี้ยอร่อยจริงผมสั่งมารอบสามรอบสี่แล้ว
อร่อยจริง ก็ยังว่าทำไมทำไมถึงบอกว่าขนมแต่ว่าเมื่อกี้พี่แนนไม่ได้บอกป่าว่าขนมเปียลาวาเลยเขาไม่ได้ฟัง
ไม่รู้เธอไม่สนใจเขาเองอะตอนแรกอะ
ไม่รู้ว่าไม่ได้มัวแต่ต่อกล่องกำลังมันเลย
โอเค เนี่ยใครอยากสั่งขนมเปี๊ยะนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซไว้พี่เขาไปให้ตรงนี้นะครับแอดไปเลยนะครับคืออร่อยครับส่งว่องไวทันใจสดๆร้อนๆจากเตาใครสั่งบอกว่ามาจากช่อง Newday นะครับได้ส่วนลดแน่นอนครับบอกมาจากช่อง
อ่า
New Day นะครับ
จากกล่องละสามสิบห้าบาทนะคะก็เหลือกล่องละสามสิบห้าบาทค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่สามสิบห้าบาทเหลือกล่องละสี่สิบบาท
เออประมาณนั้นนะคะทุกคน
<laughs> ไป
ไปฮะบ๊ายบายอืมอ่ะบางทีอารมณ์กูก็ไบโพล่าเหมือนกันนะจริงๆแล้วอะ
let's go ของจริงทุกคนเมื่อกี้คือแฟนผมจริงๆนะ
ยังไม่จบไม่จบ
เฮ้ย
Everybody shake it, baby.